ผมบอกเลยพี่น้องเนื้องัวน้อยมันจะมีความพลอย <coughs> นะครับ
นี่พี่น้อง
อืม
ชัวชัว
อ๋อเจียวไหม นี่นี่นี่ อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อทานไปมาเนาะครับใกล้ๆจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีโอกาสมาซิมเบิ่งพี่น้องเนี่ย ปาดเจียวไหม โอ้
อืม
เอาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องฟองปลายสุขทุกคนนะครับวันนี้มีโอกาสมา เขียงเนื้องัวน้อยนะครับอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถนนเส้นร้อยเอ็ดเสลภูมินะครับพี่น้องเด้อ ร้อยเอ็ดเสลภูมินะครับนี่พี่น้องเห็นสี่แยกป่ะ อ่าเลยสี่แยกมานะครับเนาะพี่น้องเนาะกะสีมาพ่อมาสีผ้าเบิ้งนะครับนี่เขียงเนื้องัวน้อย ผมสิบอกให้นะครับเขียงนี้นะครับผมมา เคยมาไปแล้วหนึ่งสองรอบนะครับพี่น้องเนาะบ่ผิดหวังครับพี่น้องผู้ใดมักเนื้องัวเนื้องัวน้อยเนื้องัวจี้นะครับเด้อแนะนำเลยครับร้านนี้นะครับร้านเนื้อ ร้านของแท้วัวน้อยธวัชบุรีนะครับพี่น้องเนาะอยู่ฟังขันมาจากทางละเอียดนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับเด้อพี่น้องเด้อเลยสี่แยกมาอยู่ซ้ายมือนะครับเนาะ เอานะครับน้องครับคันแม่ถ้าถ้าปิดไฟแสดงว่าเนื้อจะหมดแล้วนะครับเนี่ยนี่นะครับพี่น้องนะครับพี่น้องผ่านไปมานะครับสังเกตนะครับคันปิดไฟนะครับปิดไฟสามหลอดนี้นะครับแสดงว่าเนื้อหมดแล้วนะครับหรือว่าสังเกตป้ายทั้งล่างนะครับพี่น้องเนาะ เอานะครับมื้อนี้ สั่งเนื้อคุณแม่แล้วไปนะครับมื้อนี้เสียวชุดใหญ่นะครับ พอดีมื้อนี้มากครับ <laughs> เอาเบาดวงสวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงมื้อนี้ ผมผมสิพาเขามาเบิ่งเนื้อนี่เนื้อผมบอกเลยว่าเขียงนี่ผมรับประกันเลยครับพี่น้องเขามาเขียงนี่นี่
สิเด็ด
อืม
จะดีนี่ให้ขาหลังนะคะ
สด ใหม่ทุกวันโอ้
ครับโอ้ยขอบคุณมากเลยครับแม่น้องครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งแล้วลงเขายกด้วยกันนะครับเนี่ย ปา
อ่า
ด โอ้ยขอบคุณหลายนะครับคุณแม่ครับนี่น้องครับพี่น้อง เขียงเนื้อง้อหน่อยเขียงเนื้อมาตรฐานครับพี่น้องเนี่ยมาไกลๆป้ายพันเนี่ย นี่นี่เนาะครับพี่น้องเนาะพี่น้องเบิ่งเลยเนี่ย เป็นไงครับบ้าหนุ่ม
โอ้มันใส่ถุงก็สุดยอดครับ
เขียงไหนสุดยอดวะ อ๋อเห็นพี่น้องพี่น้องนะครับเนาะนี่พี่น้องนี่จัดแบบนี้แล้วนะครับพี่น้องเนาะวันนี้คุณแม่เราจัดขาหลังให้พร้อมนะครับเป็นเนื้อง้อหน่อยง้อง้อบ้านเฮานะครับพี่น้อง
งัวน้อย
มีโอกาสผ่านไปมานะครับมาเลยครับพี่น้องจ่ายหัดรับประกันเลยไม่ผิดหวังนะครับแต่ต้องโทรสั่งก่อนใช่ไหมครับคุณแม่เนาะต้องโทรสั่งก่อนนะครับบ่แม่นว่าพี่น้องมาสีใดเลยนะครับต้องสั่งออเดอร์ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับพี่น้องเมืองเหนือก็หน่อย้
โอ
เป็นไงครับบ้านหนงสุดยอดวะ เอ้ย
แบบไม่ต้องยำไม่เอานี่
เนี่ย <laughs> ละลายในปากเลยพี่น้องมาเอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเราจะได้จุหน้าร้านมาจะมาเดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เข้าไปทางไหนเนาะบ่าวหนงมาเนี่ย
เดินทางไปอ่า ทาง
วาปีนะครับไปหาทีมงานอีสานบ้านดงน้อยครับผมไปหาบ่าวปุ้ยมื้อนี้พ่อกันหลายช่องครับว่าเป็นช่องบ่าวนงช่องเอียบแซบช่องอาจารย์ของปงนะครับเนาะอีสานบ้านดงน้อยแล้วก็ช่องบ่าวปุ้ยจูผักเอาติดตามเลยครับน้องเนอะ
ว่าปีปทุมนะพี่น้อง
ห้ามพลาดติดตามเลย เอานะครับพี่น้องนะครับร้านนี้เป็นเพิ่นขายเนื้อแล้วนะครับเนาะเพิ่นยังขายชุดแบบนี้ผมนะครับพี่น้องเด้อไม่ได้เป็นชุดซอยจุนะครับเป็นชุดลาบนะครับเนาะเขามาสั่งมาเลยนะครับนี่ผมเห็นผู้ใดก็คนดังตัวนี้นี่นะครับอาจารย์ซ่องเนื้อฮี่ก็มาแล้วนะครับเนื้อเขียวนะครับเนาะมื้อนี้บ่ได้เป็นดาราหลายท่านหรือว่าแขกรับเชิญหลายท่านเพิ่นมีแต่คนดังๆเนี่ยอยู่อยู่อยู่ไปทั้งคนนะครับมื้อนี้นะครับสิมาจุข่างเขียงจังหน่อยนะครับเนาะพี่น้องเนาะนี่เอาท้ายรถเลยล่ะเฮามื้อนี้วันนี้ก็ขอบคุณนะครับเขียงเนื้องัวน้อยนะครับเนาะ ขอบคุณเขียงเนื้องัวน้อยนะครับเด้อเอ้า นี่ไปนี่นี่นี่มัน เออเป็นไงครับบ่าวหนงเนี่ย
โอ้
จูหนาเขียงได้เนี่ย
ตัวตัวเลยสูเจียวเพิ่น
หัวตัวอะไรกับเจียวเจียวของผมนะครับพี่น้องเนาะ เอาบ่าวหนงจะซิเมืองเนื้องัวน้อยแท้วะ มันรับประกันเลยได้ร้านนี่ผมกินแล้วล่ะ
เจ้าลองหน่อย
อยากให้บ่าวหนงซิเมืองเนื้อเอ้ย
อ่า
ผมบอกเลยพี่น้องเนื้องัวน้อยมันจะมีความพลอย <coughs> นะครับ
นี่พี่น้อง
อืม
ตัวตัว
ยอดเจียวไหม อืม
อืม
เป็นไงครับ รสชาติเป็นไงเจียว
อืม ผมมาทำในรายการนะครับเอามา
ผมมาลำวะ อืม
เอา โอ้คุณแม่ได้การเลยครับ
โอ้ยเนื้อพี่น้องเลย นี่นี่นี่ อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อผ่านไปมาเนาะครับไกลๆจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับ มีโอกาสมาซิมเมืองพี่น้องเนี่ย ปาดเจียวไหม โอ้
อืม
อืม
ไม่ได้ครับแบบ ได้ยำบ่นี่ <laughs> อืมพี่น้องอีกจะค้ำกันครับ ฟาดพี่น้องเนาะ
อืม
อืมนี่ โอ้เจียว
อืม ไม่
อืม
มันเป็นแนวเนาะมาหนองเนาะ อืมพี่น้องเลยเนื้องัวหน่อยเนื้องัวหน่อย ผมบอกเลย ผู้ใดกินเนื้อต้องมาลองเนื้องัวหน่อยเด้อเดี๋ยวจะสิติดใจนะครับมันบ่มีค่าเขียว
อืม ว่าตัวนี้ต่ำกว่าสิบแปดเลย
เนาะอืม
เราต้อง
ตั้งมือสิบเจ็ดอืม
เจ็ดเจ็ด จ้ะต่ำกว่าสิบเจ็ด
แต่กินได้ พี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะครับ เสียดายครับพี่น้องเอ้ยนะครับลืมเปิดไมค์ครับพี่น้องนะครับก็สิได้พากย์เสียงเอาจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้มาเขียงเนื้อนะครับก็จุไปแล้วครับก็เลยสิจวดนะครับกับบ่าวหนงจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะเอาคนละเบรกสองเบรกนะครับพอมีแห้งนะครับพี่น้องเนาะ จวดแล้วก็จำมาบเข้าไปรถจ่าชาติก็เลยนะครับเอาบ่าวหนงเจ้าจะเอาเบิ่งมานะ <laughs> บ่าวหนงก็ลิ้นมาบเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่าวหนงก็จวดเข้าไปนะครับเออนะครับเขียงเนื้อเนื้อก็หน่อยนะครับอยู่อำเภอธวัชบุรีนะครับพี่น้องเด้อนะครับเขียงเนื้อเขียงนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับจ่าชาติก็ติดใจนะครับเขียงนี้นะครับพี่น้องเนาะ ที่สำคัญนะครับพี่น้องคันจะกินเนื้อเขียงนี้นะครับต้องสั่งยามคืนนะครับพี่น้องเด้อนะครับออเดอร์ต้องมารับตอนเช้านะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่สิไปหาทีมงานอีสานบ้านดงน้อยนะครับทางอำเภอวาปีปทุมนะครับขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ